มาครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาคุงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคดีๆก็ไม่ใช่เทคนิคสิเรียกว่าการตั้งค่าดีๆนะครับในการเล่นเกมเอ่อเกม fcmobile นะหรือไม่หรือไม่ใช่เกม fcmobile ก็ได้ครับหรือเป็นเกมอื่นๆนะครับที่ต้องใช้การสัมผัสหน้าจอที่มันจำกัดนะครับ หรือเป็นอาทิเช่นเกม PUBG หรือเกมยิงปืนต่างๆนะที่เราต้องใช้นิ้วชี้ขึ้นมากดนะครับรูปก้างปูอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วเราบังเอิญเนาะไปเลื่อนสมมติไปกดปุ๊บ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 กดเลื่อนนี่มีโอกาสเลื่อนลงอย่างนี้นะครับก็คือเรามีโอกาสไปเลื่อนลงนะครับ หรือเราเล่นเกม fcmobile ใช่ไหมเราจะปัดจอครับปัดจากด้านบนลงล่างนี่เราอยากให้ได้มันผลลัพธ์แบบนี้ แต่บางครั้งเราเผลอไปกดแบบนี้นะครับ หน้าจอมันลงมาอ่าเราจะมีวิธีตั้งค่าอย่างไรเพื่อไม่ให้หน้าจอมันลงมาหรือว่าวิธีการตั้งค่าเพื่อล็อกหน้าจอนะครับเนาะเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับนะดูให้จบนะอย่าข้ามนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ อันนี้สามารถตั้งค่าได้แค่ iOS นะครับ แต่ Android ผมไม่แน่ใจว่าตั้งค่ายังไงนะ แต่ก็น่าจะมีวิธีอยู่นะครับ อันนี้พูดถึง iOS นะครับ โอเค อันดับแรกครับเราออกไปเลยครับ ไปที่หน้าตั้งค่านะครับเพื่อนๆ มาครับ ตั้งค่านะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับทำตามผมได้เลยนะ ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ทั่วไปครับ แล้วก็เลื่อนลงสุดนะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยว <laughs> ลืม เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ การตั้งค่าแล้วมาตรงนี้ การช่วยเหลือกันเข้าถึงนะ การตั้งค่านะ แล้วก็การช่วยเหลือกันเข้าถึงนะครับ รูปคนเนี่ย เข้าไปครับ เลื่อนลงสุดเลย การใช้งานเครื่องตามที่กำหนดกดเปิดครับเอ่อกดเข้าไปนะ แล้วก็มันจะปิดอยู่นะครับ แล้วก็ไปเปิดนะเพื่อนๆ ทีนี้ เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหม ปุ่มลัดการเข้าการช่วยเหลือกันเข้าถึงเนี่ยเพื่อนๆมามันก็จะเขียนไว้ว่าเมื่อคุณกดปุ่มด้านข้างสามครั้งในขณะที่อยู่ใน session ตั้งค่าปุ่มลัดจะเข้าแสดงขึ้นนะฮะแต่เราเปิดไปเถอะฮะนะเข้ามาเพื่อเปิดนะครับ เปิดปั๊บเราถอยกลับนะครับถอยกลับแล้วก็ยังอยู่ในหน้าการช่วยเหลือการเข้าถึงต่อนะ ไปที่สัมผัสครับนะไปที่สัมผัสเสร็จ เพื่อนๆเห็นอันนี้ป่ะเนี่ยการดึงจอลงเพื่อแตะเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะปิดอยู่นะ แต่อันนี้เปิดไว้นะครับ ใช่ป่าวะ <laughs> ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ก็ลองเปิดตามนี้ก็แล้วกัน ตั้งค่าตามผมเลยก็ได้นะครับ ถ้าบางเครื่องมันยังเป็นอยู่นะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ครับ Assistive Touch นี่หรือว่าไอ้ปุ่ม Home ของ iPhone นะ ของผมเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ มันก็จะตัดปุ่ม Home ออกไปนะ กดเข้ามา แล้วก็กดเปิดครับ กดเปิดอันนี้นะ Assistive อะไรเนี่ย Assistive Touch นะครับ หรือว่าปิดไปก่อนก็ได้ เราเรามาเพิ่มตรงนี้ก่อนครับ กำหนดเมนูระดับบนสุดเองนะ ก็คือเมนูนะครับ เราเพิ่มเข้าไปนะครับ บวกหนึ่งนี่มันก็จะมีบวกเข้ามาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดบวกครับ เมื่อกี้เราไปเปิดอะไรไว้การช่วยเหลือกันเข้าถึงอะไรนะจำไม่ได้อ่าเมื่อกี้เราเปิดเป็นอันนี้ไว้นะครับ ปุ่มลัดการช่วยการเข้าถึงใช่ไหมอ่า แล้วก็บวกเข้าไปครับ มันจะเป็นรูปคนแบบนี้นะ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้ปั๊บเรากดออกครับ แล้วเราก็เปิด เปิดปุ่ม Home มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ปุ่ม Home ก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะเพื่อนๆ ตั้งความเขาเรียกว่าความคมชัดนะครับ อยากได้แบบไหนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ จะได้ไม่บังนะครับ ประมาณนี้นะ หลังจากเราเปิดปั๊บเราเข้าเกมครับ โอเค ปุ่มผมก็อยู่ซ้ายมือเห็นไหม อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ นี่มันยังปัดจอลงได้อยู่ปกตินะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดนะ กดไปที่ปุ่ม Home ครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มลัดการช่วยเหลือกันเข้าถึงครับ มันก็จะมาแบบนี้ เราก็กดเริ่มนะ มันก็จะให้ใส่รหัสครับ
ใครว่างขอขอสักคนได้ไหมไปลอง
โอเคครับ หลังจากที่เรากดเปิดแล้วนะเพื่อนๆเราก็จะไม่สามารถปัดแถบหน้าจอลงมาได้นะครับ นี่ก็ลองไปปัดเล่นดูก่อนได้นะครับสำหรับการปัดหน้าจอนะ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้ทั้งเกมนี้แล้วก็เกมอื่นๆนะครับ ที่เราต้องใช้นิ้วชี้หรือว่าเป็นเกมที่เราต้องการใช้จำกัดพื้นที่เนาะไม่ให้นิ้วเราไปเผลอสัมผัสโดนบริเวณด้านบนแถบหน้าจอนะครับ ให้มันเลื่อนลงมานะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปตั้งค่าไปปรับใช้กันดูได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ก็ปุ่มโฮมเราก็สามารถเลื่อนเอาไปเก็บตรงไหนก็ได้นะ ที่เราไม่คิดว่าจะไปโดนมันนะครับ อย่างเกม fcmobile นี่ผมก็จะเอาไว้ด้านบน สมมติผมวันนั้นเปิด เปิดเอาไว้นะ แล้วก็ไปฝึกปัดจอเงี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นสายปัดจอ ฝึกปัดจอก็ลองวิธีนี้ไปดู นะครับ หรือไม่ก็เป็นเป็นการตั้งค่าที่เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะเพื่อนๆเอาไปดูหนัง หรือว่าไปทำอะไรก็ตามไม่อยากให้แถบหน้าจอมันเลื่อนลงมาเพื่อที่จะรบกวนนะครับ เพื่อนๆในการใช้กิจชีวิตทำกิจกรรมต่างๆนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับการตั้งค่านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับอ่ะวิธีเปิดบอกไปแล้ววิธีปิดทำไงอะพี่ได้เลยครับ วิธีปิดก็คือกดไปที่ปุ่มโฮมครับ แล้วก็กดปุ่มลัดการช่วยเหลือการเข้าถึงอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นมาให้เราใส่รหัสนะครับ รหัสนี้มันก็จะอยู่ที่เราตั้งนะ ว่าเราตั้งไปแบบไหนนะครับ แล้วเราก็กดไปที่สิ้นสุดครับ นี่การใช้งานเครื่องตามที่กำหนดสิ้นสุดปิดแล้วนะครับ ลองเลื่อนดูอ่าใช้การได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไลค์แล้วกันขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันคลิปนี้ไม่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะนะครับ แต่ก็อยากให้ถึงนะ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ